ครับผม นี่ก็คือน้ำผึ้งจาก ที่ได้จากต้นยางนานะครับผม นะเหลือ6ลังใหญ่ๆนะครับ น้ำผึ้งหลวง ชุดสุดท้ายของน้ำผึ้งฤดูร้อนนะครับผม อันนู้นมีเจ้าของแล้วนะขายในพื้นที่แล้วก็แจกผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับผมดูนะอันนี้ก็คือว่างนะครับ ว่าง6ลังในขวดนั้นมีเจ้าของแล้วนะ ลังแรกก็ เหนียวข้นหอมแบบนี้นี่คือ น้ำ ที่มันเก็บจากเดือน5ที่ปิดฝาไว้นะฮะเราชิงตัดก่อนที่มันจะล้างนะเพราะว่าถ้ามันล้างแล้วลงเป็นผึ้งใหม่เนี่ย เหนียวเหนียวข้นข้นหอมหอมแบบนี้ มันจะไม่มีแล้วนะครับมันจะเหลวกว่านี้แล้วก็ รสชาติหวานหอมละมุนเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วนะฮะ หวานหอมละมุนต้องชุดนี้ชุดสุดท้ายนอกนั้นมันจะ เหลวกว่านี้แล้วติดเปรี้ยวด้วยเกสรดอกไม้อื่นนิดๆนะครับ จะไม่ได้แบบนี้ฮะ ตัวนี้คือน้ำเข้มเหนียวหอมนะครับก็คือชุดสุดท้ายเหลือ6ลังนะครับนี่6ลัง ลังแรกอยู่ที่ 14.9 อันนี้อยู่ที่ 9.7 เล็กสุดนะฮะอันนี้ 12.5 กิโล 12 โลครึ่งอันนั้น 10.8 กิโล อันนี้ 13.8 กิโลแล้วก็ลังนู้น10 กิโลนะครับ จะเหลือประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ ถ้าสนใจเหมายกหัวก็ยกได้เลยนะครับผมหัวใหญ่ๆนะเอาไปบีบเองนะฮะ คั้นเองได้เลยเนี่ยเข้มๆเลยนะฮะเหนียวๆเลยนะครับเนี่ย เหนียวๆหอมๆเลย นะครับผม น้ำที่มันเก็บไว้ตั้งแต่เดือน5นะฮะจะได้แค่ชุดนี้แล้วนะครับ ที่ผึ้งที่ปิดฝาลวงไว้นะหมดชุดนี้เป็นผึ้งใหม่นะครับจะไม่ได้แบบนี้แล้วนะฮะโอเคครับผมชุดสุดท้ายครับ ดีครับผม